สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยสถิติที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลแข่งเลสเตอร์ซิตี้ช่วงคืนนี้เวลาตีสามที่สนามแอนฟิลด์นะครับ สถิติ head to head ของทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลแข่งเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ เกมลิเวอร์พูลชนะ สิบเก้า เกม เสมอ หก เกม และแพ้เลสเตอร์ซิตี้ เก้า เกมเท่านั้นนะครับสถิติ ห้า เกมหลังสุดที่แข่งกันในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ สาม เกม และแพ้เลสเตอร์ สอง เกมนะครับ โดย สอง ซีซั่นก่อนนะครับ เกมแรกที่สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนเกมนัดที่สองที่ King Power Stadium นะครับลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ ห้า เกมหลังสุดลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งได้ถึง สาม เกม และเสมอ สอง เกม ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เกม เสมอ หนึ่ง เกม และแพ้ สาม เกมส่วนสถิติเรื่องอื่นๆนะครับ ตำแหน่งในลีกปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ ส่วนเลสเตอร์อยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ การชนะคู่แข่งในลีกลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งมาแล้วทั้งหมด สิบสอง เกม ส่วนเลสเตอร์ชนะคู่แข่งมาแล้วสี่มาแล้ว สาม เกมนะครับ การเสมอคู่แข่งในลีกนะครับลิเวอร์พูลเสมอคู่แข่ง สาม เกม ส่วนเลสเตอร์เสมอคู่แข่ง ห้า เกม การแพ้คู่แข่งในลีกลิเวอร์พูลแพ้คู่แข่งแค่หนึ่งเกมเท่านั้น ส่วนเลสเตอร์แพ้คู่แข่งมาแล้ว เก้า เกมนะครับ อัตราเฉลี่ยการยิงประตูได้ต่อเกมนะครับลิเวอร์พูลมีอัตราเฉลี่ยการยิงประตูได้ต่อเกมเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสามหนึ่ง นะครับ ส่วนเลสเตอร์มีอัตราเฉลี่ยการยิงประตูได้ต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ อัตราเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมนะครับลิเวอร์พูลมีอัตราเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมลดลงเหลือแค่หนึ่งนะครับ ส่วนเลสเตอร์มีอัตราเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด เลยนะครับ สรุปแบบบ้านๆนะครับ ประสิทธิภาพเรื่องเกมรุกและเกมรับของลิเวอร์พูลดีกว่าเลสเตอร์ในตอนนี้นะครับ การเก็บคลีนชีทนะครับลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทมาได้แล้วทั้งหมด เจ็ด เกม ส่วนเลสเตอร์เก็บคลีนชีทมาได้ หนึ่ง เกม อัตราการสร้างโอกาสทำประตูต่อเกมนะครับลิเวอร์พูลมีอัตราการสร้างโอกาสทำประตูเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดหนึ่งเก้า ครั้งต่อเกม ส่วนเลสเตอร์นะครับมีอัตราการสร้างโอกาสทำประตู ห หนึ่งจุดหกห้า ครั้งต่อเกมนะครับชัยชนะครั้งใหญ่ในซีซั่นนี้นะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สาม นะครับส่วนเลสเตอร์เป็นเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับการแพ้คู่แข่งที่แย่ที่สุดในซีซั่นนี้นะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ฟอเรสต์คาบ้านไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับส่วนเลสเตอร์เป็นเกมที่พวกเขาบุกไปแพ้นิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ครับ และสถิติสุดท้ายนะครับสถิติผลงานของนักเตะทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันนะครับเรื่องของการทำประตูนะครับอันดับที่หนึ่งเป็นของซาลาห์ยิงไปสิบห้าประตูนะครับอันดับที่สองเป็นของหลุยส์ ดิอาซยิงไปเจ็ดประตูและอันดับที่สามเป็นของเจมี่วาร์ดี้ยิงไปหกประตูครับเรื่องของการแอสซิสต์นะครับอันดับที่หนึ่งเป็นของซาลาห์ทำไปแล้วสิบเอ็ดแอสซิสต์อันดับที่สองนะครับเป็นของเทรนต์ อาร์โนลด์และวินเฟรด เอ็นดีดีทำไปสามแอสซิสต์เท่ากันนะครับและเรื่องของการแย่งบอลสำเร็จนะครับอันดับที่หนึ่งเป็นของวิกเตอร์คิดเตนเซนแบ็กซ้ายเลสเตอร์นะครับแย่งบอลคู่แข่งสำเร็จห้าสิบเอ็ดครั้งนะครับอันดับที่สองเป็นของวินเฟรด เอ็นดีดีแย่งบอลคู่แข่งสำเร็จสี่สิบแปดครั้งและอันดับที่สามนะครับเป็นของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แย่งบอลคู่แข่งสำเร็จสี่สิบสามครั้งนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นสถิติที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลแข่งเลสเตอร์ช่วงคืนนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับเลสเตอร์กันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับโดยมีคะแนนมากกว่าเชลซีอันดับที่สองอยู่สี่คะแนนและมีคะแนนมากกว่าอาร์เซนอลอันดับที่สามอยู่หกคะแนนนะครับโดยที่ลิเวอร์พูลลงเล่นน้อยกว่าเชลซีและอาร์เซนอลอยู่หนึ่งเกมย้อนกลับไปเมื่อช่วงคริสต์มาสปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลาเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับโดยมีคะแนนมากกว่าอันดับที่สองอยู่สี่คะแนนแต่ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งสองครั้งนะครับโดยเกมในคืนนี้นะครับเชลซีจะลงแข่งกับฟูแล่มในเวลาสี่ทุ่มส่วนอาร์เซนอลจะแข่งในคืนวันพรุ่งนี้เวลาตีสามนะครับโดยอาร์เซนอลจะลงแข่งกับอิปสวิชครับเรื่องที่สองนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับเกมคืนนี้จะถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ช่วง Boxing Day ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเยอร์เก้นคล็อปสามารถชนะคู่แข่งได้ถึงหกเกมเลยเมื่อลงแข่งในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับโดยสามเกมหลังที่ลงแข่งในช่วง Boxing Day เป็นเกมเยือนซึ่งสามารถชนะเลสเตอร์แอสตันวิลล่าและเบอร์ลี่มาได้และตลอดประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลลงแข่งในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมมาแล้วทั้งหมด เก้าสิบสอง เกมชนะ สี่สิบห้า เกมเสมอ ยี่สิบสี่ เกมและแพ้ ยี่สิบสาม เกมนะครับ เรื่องที่สามนะครับสภาพความพร้อมของนักเตะลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับเหลือแค่นักเตะที่ต้องรักษาตัวและเรียกความฟิตแค่สองคนเท่านั้นนะครับก็คือคอนเนอร์แบดลีย์ที่เจ็บแฮมสตริงและโคนาเต้ที่เจ็บหัวเข่าซึ่งไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้แน่นอนนะครับโดยคาดว่าโคนาเต้และแบดลีย์น่าจะกลับมาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนะครับส่วนสภาพความพร้อมของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้นะครับนักเตะเลสเตอร์ที่ไม่สามารถลงแข่งเกมคืนนี้ได้แน่นอนนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับก็คือแมตต์เฮอร์มันเซนผู้รักษาประตูมือหนึ่งริคาโดเปเรล่าอับดุลฟาตาวูและวินเฟดอินดีดีนะครับโดยเกมนัดล่าสุดนะครับที่เลสเตอร์แพ้วูฟไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามแดนนี่วอร์ดอดีตผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลนะครับก็ถูกแฟนบอลเลสเตอร์โห่อย่างหนักนะครับจึงคาดว่าเกมคืนนี้ฟานิสเตอร์ลอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์น่าจะใช้ยาคูปสโตราซิกนะครับลงเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูแทนนะครับเรื่องที่สี่นะครับแม้ฟานิสเตอร์ลอยนะครับจะเข้ามาคุมทีมเลสเตอร์แทนที่สตีฟคูเปอร์นะครับแต่สถานการณ์ของเลสเตอร์ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสียถึงสิบสี่ประตูโดยมีถึงสามประตูที่พวกเขาเสียประตูให้กับทีมวูฟทีมซึ่งกำลังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับซีซั่นนี้นะครับเลสเตอร์ชนะได้แค่สามเกมเสมอห้าเกมและแพ้ในลีกถึงเก้าเกมนะครับทำให้พวกเขาอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับโดยฟานิสเตอร์ลอยนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อหลังแพ้วูฟไปว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่ยาวนานของเลสเตอร์และทุกเกมที่พวกเขาลงแข่งถือเป็นเกมใหม่ที่ไม่เคยลงเล่นมาก่อนเสมอนะครับเรื่องที่ห้านะครับแม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมีนักเตะบาดเจ็บเหลือแค่สองคนเท่านั้นแต่เกมคืนนี้มีนักเตะลิเวอร์พูลที่เสี่ยงจะโดนแบนถึงสี่คนเลยหากได้รับใบเหลืองอีกหนึ่งใบในเกมคืนนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลเหล่านั้นก็คือกักโปโซบอสไตกาเฟนแบร์และนูนเยสนะครับโดยนักเตะทั้งสี่รายนะครับโดนใบเหลืองไปแล้วทั้งหมดสี่ใบในซีซั่นนี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากพวกเขาโดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบพวกเขาก็จะถูกแบนในเกมต่อไปทันทีที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งนะครับกับทางเวสต์แฮมในช่วงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับก็เรียกได้ว่าเกมคืนนี้นักเตะหงส์ทั้งสี่รายนะครับก็ต้องระมัดระวังตัวกันเป็นพิเศษให้มากๆนะครับเรื่องที่หกนะครับผู้ตัดสินหลักในสนามในเกมคืนนี้ก็คือดาเลนบอลซึ่งเกมคืนนี้นะครับถือเป็นเกมที่สองเท่านั้นที่บอลทำหน้าที่ตัดสินเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งโดยครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นซีซั่นนี้ในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะไบรตันไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองผู้ช่วยผู้ตัดสินก็คือสกอตต์เลเจอร์และแมทธิววิกส์นะครับผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือคริส คริสคาวนานะครับผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือเครกเทเลอร์นะครับและเรื่องที่เจ็ดนะครับสิบเกมเหย้าหลังสุดในลีกมีถึงเก้าเกมเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลยิงประตูได้อย่างน้อยสองประตูและในประวัติศาสตร์นะครับลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงของลีกอังกฤษทั้งยุคดิวิชั่นหนึ่งและยุคพรีเมียร์ลีกในช่วงคริสต์มาสมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ และเป็นทีมเดียวในอังกฤษที่ทำได้มากที่สุดนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลแข่งเลสเตอร์ในคืนนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูการคาดการ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่อาร์เน่อ ชล็อตอาจจะใช้ในเกมคืนนี้นะครับ This is Anfield นะครับก็ได้ออกมาคาดการ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไว้จำนวน สอง line up นะครับ line up ที่หนึ่งนะครับก็ตามนี้เลยครับผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรโบนะครับฟานไดโกเมสและเทนกองกลางประกอบไปด้วยแมกกากาเฟนแบกและโซบอสไลกองหน้านะครับประกอบไปด้วยกักโปดีอาร์และซาร่านะครับ ส่วน line up ที่สองนะครับที่ This is Anfield คาดการเอาไว้ว่าอาร์เน่อ ชล็อตอาจจะใช้ในเกมคืนนี้ก็ตามนี้ครับผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรโบฟานไดโกเมสและเทนกองกลางประกอบไปด้วยแมกกากาเฟนแบกและเคอร์ติสโจนกองหน้าประกอบไปด้วยดีอาร์โชตาและซาร่านะครับนี่ก็เป็นสอง line up ที่ทาง This is Anfield คาดการเอาไว้ว่าอาร์เน่อ ชล็อตอาจจะใช้ในเกมคืนนี้นะครับ และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลเหมือนเช่นเคยนะครับโดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจากโจเซ่เฟลิกซ์ดิอาร์นักข่าวจากมาก้านะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้ออกมารายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลไว้สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับโจเซ่เฟลิกซ์ดิอาร์นะครับบอกไว้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่โดยจะทำให้ซาลาห์อยู่กับลิเวอร์พูลไปอีกสามปีนะครับ และเรื่องที่สองนะครับโจเซ่เฟลิกซ์ดิอาร์ออกมาบอกไว้ว่าเรอัล มาดริดไม่ได้สนใจที่จะเซ็นสัญญากับฟานไดนะครับแม้ว่ามาดริดนั้นจะชื่นชมและเคารพในความสามารถของฟานไดก็ตามเนื่องจากมาดริดนะครับมีเซนเตอร์แบ็กให้ใช้งานหลายคนแล้วจึงไม่คิดที่จะเสริมผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในอนาคตนะครับนักเตะลิเวอร์พูลเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเป้าหมายของมาดริดนะครับก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแม้สัญญาของฟานไดนะครับจะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปีหน้าแต่ฟานไดจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางโจเซ่เฟลิกซ์ดิอาร์นะครับเขาก็ว่าเอาไว้อย่างนี้นะครับก็รอกันดูกันต่อไปนะครับว่านักข่าวสายหงส์รวมถึงโรมาโน่จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างหรือไม่และออกมาพูดนะครับว่าอย่างไรกันบ้างนะครับหลังโจเซ่เฟลิกซ์ดิอาร์ออกมาเปิดเผยแล้วว่าซาร่าและฟานไดจะต่อสัญญาลิเวอร์พูลสามปีนะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลลงแข่งกับเลสเตอร์ตีสามนะครับ